สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ แอดมาลงหวยรัฐบาลไทยชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปบนล่างนะคะ 3 ตัวตรง 3 ตัวโต๊ดบนล่างนะคะ ถ้าใครชอบก็ตามไม่ชอบคือผ่านนะคะ แอดลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าใครชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะที่แอดฟันที่แอดคิดคำนวณออกมาได้นะคะ ในตารางมี 8 มี 9 มี 3 มี 3 มี 4 มี 7 นะคะ ตัวจับคู่นะคะ 83 84 87 93 94 97 33 34 37 นะคะ ตัวที่แอดวงคือตัวที่แอดชอบนะคะ ที่แอดคิดว่าน่าจะมานะคะ เพราะว่าแอดทำหลัก 10 ได้ 9 นะคะ ได้ 9 ได้ 2 ได้ 1 แอดตัด 1 กับ 2 นะคะ แอดเล่น 9 นะคะ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะคะ แต่แอดชอบ 9 นะคะ แล้วก็หลักหน่วยแอดทำได้ 3 กับ 4 นะคะ แอดก็เลยเน้นๆ 93 กับ 94 นะคะ ถ้าใครชอบก็ตามแอดนะคะ ไม่ชอบคือผ่านนะคะ ถ้าใครชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่กันเลยนะคะ 3 ตัวก็มีตามนี้เลยค่ะ 893 894 793 794 798 897 893 นะคะ ใครชอบตาม ใครไม่ชอบผ่านนะคะ แอดขอฝากจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ยังไงเข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube 99 FP พารวยให้แอดด้วยนะคะ เมื่อวันที่ 16 มีนาขอให้รวยปังกันนะคะ กับหวยรัฐบาลไทยค่ะ สวัสดีค่ะ